ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและคณะ ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ติดตามประเด็นสำคัญในพื้นที่หลายอำเภอ ประกอบด้วย การขยายเขื่อนป้องกันตลิ่งและพนังกั้นน้ำ ณ วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นวัดที่พุทธศาสนิกชนเคารพศรัทธา และใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรม และประเพณีที่สำคัญทางศาสนา ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ติดตามโครงการที่โรงพยาบาลโพนทอง ขอรับการสนับสนุนเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มศักยภาพ เพิ่มขีดความสามารถในการดูแลสุขภาพพี่น้องชาวอำเภอโพนทอง จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกานายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร โดยเครื่องบินแอร์บัส สามสองศูนย์ ของกองทัพอากาศ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานพิธี เปิดสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ชุมชนคุณธรรม วัดท่าขนุน โดยมีพระครูวิราชกาญจนธรรม รองเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิ เจ้าอาวาสวัดท่าขนุนและประธานชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุน ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางศศิธร สุวรรณมณี หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม นายสถาพรเที่ยงธรรม ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนธรรมจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก นางสาวบุญสนองบุญยง ประธานเที่ยวชุมชนยนต์วิถีวัดท่าขนุน ผู้แทนหน่วยงานรัฐเอกชน เครือข่ายสภาวัฒนธรรมและชาวชุมชนคุณธรรม วัดท่าขนุนเข้าร่วม ณ ตลาดริมแคว เมืองท่าขนุน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลโทประสานแสงสิริลักษณ์ แม่ทัพภาคที่สาม เป็นประธานในพิธี ส่งมอบบ้านช่วยเหลือผู้ยากไร้ สร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ให้แก่นางสาวปาริตาเสมอตัว เด็กชายไมตรีแก่นการนา เด็กหญิงนิลาพรกันหา ณ บ้านเลขที่ สามหนึ่งศูนย์ หมู่ที่ หก ตำบลวังหิน อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก พร้อมทั้งได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนมอบถุงยังชีพพระราชทาน ชุดเครื่องนอน เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องอุปโภคบริโภคแก่ครอบครัวด้วย เมื่อเร็วๆนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ขอบคุณจตุพัฒน์ตั้งคารวะคุณ ซี อี โอ บริษัท ที โอ เอ Paint ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือ ที โอ เอ ที่เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้ทีมชาติไทยเดินทางแบบเช่าเหมาลำในเกมที่เตรียมบุกเยือนจีน สู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง ย้ำเป็นเกมสำคัญ ดังนั้นต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุด สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก